อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสนทรผู้ชิดบูรทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมราย
แดดดมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองบ่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปสุภาวาดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา
เป็นคนง่ายๆ เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิงถูกทิ้งก็ลีโอค่ำคืนนี้อยู่กับเพื่อนกับเมาเต็มทีไปเลย